อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
ระดับความฟิตหนึ่งในสามภัยพิบัติแห่งความล้มเหลวซีซั่นนี้ ข้อมูลต่อไปนี้จะทำให้ทุกคนเห็นภาพกันอย่างชัดเจน ว่าทำไมเรื่องราวของ fitness level ถึงได้สำคัญ และเป็นคำตอบที่แฟนผีถามหาว่าทำไมฤดูกาลที่แล้วของเราถึงได้เลวร้ายเข้าขั้นย่ำแย่ และปีที่ผ่านๆมาทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จ นี่คือหนึ่งในสามภัยพิบัติอย่างแท้จริง กำหนดการเดิมผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดจะต้องกลับมารายงานตัวและฝึกซ้อม pre-season กับสโมสรคือวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสอง แต่เป็นที่เข้าใจว่าเทนฮากต้องการให้ผู้เล่นบางส่วนเริ่มรายงานตัวตั้งแต่สัปดาห์ของวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ตามรายงานข่าวกล่าวว่าเทนฮากต้องการให้นักเตะกลับมาซ้อม pre-season เร็วขึ้น สอง สัปดาห์ พวกเขามองว่านักเตะชุดที่เหลืออยู่จากปีนี้นั้นจำเป็นจะต้องใช้เวลาราวๆสองสัปดาห์เพื่อยกระดับความฟิต ให้มั่นใจว่าจะสามารถเล่นฟุตบอลในสไตล์ของเขาได้ไหว และสัปดาห์นี้เทนฮากมีแผนที่จะพูดคุยกับนักเตะแมนยูผ่านซูมเรียงตัวรายบุคคล เนื่องจากได้ชมหลายๆเกมล่าสุดผ่านการถ่ายทอดสด ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ประทับใจระดับความฟิตของทีม และชี้ว่าปีศาจแดงชุดนี้มีฟอร์มที่ย่ำแย่หลายๆนัด ประเด็นหลักเกิดขึ้นเพราะทีมมีความฟิตที่ย่ำแย่มากๆ แถมขาดสภาพร่างกายที่ดีพอ สาเหตุและคำตอบทั้งหมดชัดเจนจากรายงานข่าวนี้ แน่นอนว่าประเด็นเรื่องความฟิตคือตัวแปรสำคัญที่สุด ที่จะทำให้นักเตะในทีม สามารถตอบสนองกับระบบของเทนฮากได้ไหวหรือไม่ไหว ฟังแล้วคุณคุ้นหรือไม่ นั่นแหละคือสิ่งที่ราฟ รังนิกล้มเหลว ที่จะสร้างระบบการเล่นดีๆ ให้ทีมประคองไปได้ตลอดรอดฝั่ง ผลลัพธ์คือนักเตะไม่สามารถตอบสนองกับเกมระดับนี้ที่เขาใส่ลงไปได้ เบื้องลึกของเรื่องนี้มันคือความฟิตล้วนๆ เพราะถ้าใครทำได้จะเห็นได้ชัดเลยว่าช่วงที่ดูเหมือนจะยังเล่นอยู่ ทีมมีขวัญกำลังใจดี เกมการเล่นของทีมดูดีขึ้นมาอย่างชัดเจนทั้ง balance และคุณภาพการเล่น แต่มันทำได้แค่ครึ่งเดียว จากนั้นครึ่งหลังทุกอย่าง drop ลง เหมือนเป็นขั้วตรงข้ามกับโอเล่ ทางนั้นครึ่งแรกกากครึ่งหลังเก่ง ส่วนลุงราฟครึ่งแรกอัดซะหมดหลอด ครึ่งหลังพลังงานหมด คุณภาพ drop ลงอย่างน่าใจหาย ถ้าระดับความฟิตเพียงพอ แมนยูจะยืนระยะการเล่นได้เต็มพลังและมีคุณภาพกว่านี้ และจะเก็บผลการแข่งขันได้ดีกว่านี้หลายคะแนนแน่นอน หนึ่งในคำตอบเรื่องความล้มเหลวของรังนิกคือคำตอบที่เทนฮากออเดอร์มาเป็นอันดับแรก ตัวอย่างที่เห็นชัดๆไปดูได้เลย แมนยูไนเต็ดเป๋ท้ายเกมล้วนๆในยุคของรังนิก และเป็นหลายๆเกมที่ดูเหมือนว่าจะเริ่มต้นได้ดีด้วย เริ่มจากการ pressing อย่างเต็มพลัง ทำเกมบุกใส่คู่แข่งรัวๆแต่ปิดบัญชีไม่ได้ สุดท้ายครึ่งหลังแรงหมด โดยยิงประตูสำคัญใส่ครั้งแล้วครั้งเล่า แพ้วูฟคาบ้าน หนึ่งศูนย์ โดนเจ้าโมเตนโยยิงช่วง สิบ นาทีสุดท้ายนาทีที่ แปดสิบสอง เกมเสมอแอสตันวิลล่า สองสอง แมนยูนำก่อน สองศูนย์ ด้วยซ้ำ แต่ครึ่งหลังหมดและช็อต โดนเจ้าบ้านตีเสมอ สอง เม็ดดื้อๆ ภายใน สี่ นาที เกมโดนมิดเดิลสโบเคลียร์ตกรอบ เอฟ เอ คัพก็โดนตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในช่วงครึ่งหลังเช่นกัน แถมลากยาวยันต่อเวลาพิเศษ แมนยูไนเต็ดทำอะไรสิงห์แดงไม่ได้จนโดนจุดโทษและก็แพ้ตกรอบอีกเช่นเคย เกมชนะนอริช สามสอง จาก สองศูนย์ ช่วงครึ่งแรกโดนตีเสมอ สองสอง จากนั้นก็ต้องพึ่งอิทธิฤทธิ์ของหลวงพ่อโดยิงฟรีคิกช่วงท้ายเกมถึงเอาชนะทีมบ๊วยได้ และล่าสุดแพ้ไบรตัน สี่ศูนย์ สามประตูเกิดขึ้นจากครึ่งหลังล้วนๆ ยิ่งเล่นยิ่งเละ ขยับแข้งขากันไม่ออก ช้ากว่าคู่แข่งหนึ่งจังหวะ หมดแรงปะทะกับคู่แข่งที่แน่นกว่าเยอะ ไม่มีเกมไหนที่แรงไปหรือใช้ช่วง สิบ นาทีสุดท้ายไล่ขยุบคู่แข่งได้ในยามอยู่ในสถานการณ์จำเป็นได้เลยสักเกม แม้กระทั่งเกมที่เราตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกต่อแอตเลติโกมาดริด หากทำเป็นลืมๆไปไม่พูดถึงเรื่องการตัดสินก็จะเห็นได้ชัดว่าแมนยู ก็มีโอกาสแก้ตัวเหลืออีกเต็มๆ สี่สิบห้า นาทีหลัง แต่กลับไม่สามารถยิงคู่แข่งในยามที่ตัวเองกำลังจะตกรอบและตายไปจากเวทีนี้ได้ ทั้งที่แค่ประตูเดียว แค่แมนยูครึ่งหลังกลับทำไม่สำเร็จ นี่คือสถิติเชิงตัวเลขอย่างเดียว ลูกเกมที่เกิดขึ้นไม่ต้องพูดถึง แฟนผีที่ฟังอยู่ก็คงนึกออกแล้วว่าทีมเราป้อแป้ยังไง ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม Fitness Level คือคำตอบสำคัญที่ต้องแก้ไขโดยด่วนเป็นอันดับแรก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับลีกที่ใช้พละกำลังและร่างกายอย่างหนักหน่วงที่สุดในโลกด้วยบอลที่รวดเร็วและรุนแรง แต่แมนยูชุดนี้กลับขาดพละกำลังทั้งร่างกายและจิตใจ ชนิดที่เรียกว่าบางครั้งทีมดิวิชั่นรองๆยังเล่นกันด้วยพละกำลังและความกระตือรือร้นมากกว่า ความขยันกับความทุ่มเท ยิ่งเราได้เห็นทีมระดับนี้มีความขยันน้อยเท่าไหร่ แปลว่าความมุ่งมั่น ทุ่มเทในใจก็น้อยตามไปด้วย ขึ้นชื่อว่านักกีฬาแล้ว สิ่งแรกที่แทบทุกกีฬาใช้ชี้วัดผลการชนะกัน ปัจจัยสำคัญคือความแข็งแกร่งของร่างกายแทบทั้งสิ้น นี่แหละคือคำตอบว่าทำไมระดับความฟิตถึงได้สำคัญมากๆ